คลิปนี้นะคะสำหรับคนที่ต้องการแก้ไขแบบฟอร์ม DS160 หลังจากที่นัดสัมภาษณ์ไปแล้ว ก่อนอื่นเลยนะคะ จะต้องเข้าใจก่อนว่าแบบฟอร์ม DS160 ที่กดส่งไปแล้ว หรือว่ากด submit ไปแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะคะ สิ่งที่เราสามารถทำได้คือการกรอกแบบฟอร์ม DS160 อันใหม่ค่ะ ฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่ต้องการแก้ไขข้อมูลใน DS160 ให้ทำการเปิดแบบฟอร์มใหม่และกรอกข้อมูลใหม่ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ และเมื่อกรอกแบบฟอร์ม DS160 อันใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ให้ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบบนเว็บนัดหมายสัมภาษณ์ของสถานทูตอเมริกานะคะ จากนั้นก็ตอบคำถามความปลอดภัยตามที่เรากรอกไว้ในครั้งแรกตอนสมัครค่ะสำหรับการเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขแบบฟอร์ม DS160 หลังจากที่เรานัดหมายสัมภาษณ์ไปแล้วนะคะ เราจะต้องทำการยกเลิกนัดหมายที่เรามีอยู่ก่อนค่ะ ให้เรานะคะเลือกไปที่เมนูปิดใบสมัครและเริ่มใบสมัครใหม่ ซึ่งถ้าหากหน้าเว็บของใครไม่มีเมนูนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ไปเลือกที่ข้อเสนอแนะและคำขอแทน จากนั้นนะคะให้ทำการแคปหน้าจอนะว่าหน้าเว็บของเราไม่มีเมนูปิดใบสมัคร และเขียนรายงานปัญหาให้เจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ โดยจะต้องรอประมาณ 1-2 วันทำการนะคะ ให้เจ้าหน้าที่แก้ไขและตอบกลับค่ะ หลังจากได้รับการแก้ไขนะคะ ก็จะมีเมนูปิดใบสมัครแบบนี้เลยค่ะ ให้เรานะคะเลือกได้เลยค่ะที่เมนูปิดใบสมัครและเริ่มใบสมัครใหม่ จากนั้นระบบก็จะขึ้นเตือนเรานะคะ ว่าการเลือกเมนูนี้จะทำให้นัดหมายที่เรามีอยู่โดนยกเลิก และใครที่ยังทำนัดหมายไม่ครบ 3 ครั้งนะคะ ก็จะสามารถใช้ใบเสร็จเดิมในการทำนัดหมายใหม่ได้ โดยไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมใหม่ค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ การจ่ายค่าธรรมเนียม 1 ครั้งสำหรับ 1 ผู้สมัครนะ จะสามารถทำนัดหมายได้ 3 ครั้ง ถ้าใครยังทำไม่ครบ 3 ครั้ง ก็สามารถปิดใบสมัครและเปิดใหม่โดยไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมใหม่ค่ะ จากนั้นกดใช่ได้เลยค่ะ จากนั้นระบบก็จะแจ้งนะคะว่ากำลังปิดใบสมัครของเราอยู่ให้เรารอแป๊บหนึ่งนะ หน้าต่อมานะคะก็จะเป็นประวัติของเราค่ะ ใครที่ต้องการแก้ไขเบอร์โทรหรือว่าที่อยู่ติดต่อสามารถแก้ไขได้เลย แต่ใครไม่ต้องการแก้นะคะ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุด และกดปุ่มส่งค่ะ หน้าต่อมานะคะก็จะเป็นการเลือกประเภทวีซ่าให้เราเลือกแบบเดิมแบบที่เราทำนัดหมายครั้งก่อนค่ะสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวนะ ให้เลือกเป็น non immigrant ค่ะ Post ก็คือสถานทูตที่เราต้องการไปสัมภาษณ์นะคะ มีให้เลือกกรุงเทพและเชียงใหม่ หมวดหมู่วีซ่าสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวให้เลือกเป็น B1/B2 ค่ะ ต่อมานะประเภทการยื่นขอวีซ่าสำหรับคนไทยหรือคนที่อยู่อาศัยในประเทศไทยอย่างถูกต้องนะคะ ให้เลือกข้อ 1 นะคะ Thai Citizens and Legal Residents ค่ะ จากนั้นนะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ เลือกเป็น B1/B2 ค่ะ และกดส่งได้เลย ในหน้านี้นะคะ ระบบก็จะให้เรากรอกหมายเลขแบบฟอร์ม DS160 ให้เรากรอกหมายเลขแบบฟอร์มอันใหม่นะ ที่เรากรอกใหม่และแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะ ลงในช่องนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นกดส่งค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคำถามคัดกรองว่าเรามีสิทธิ์ต่ออายุวีซ่าทางไปรษณีย์หรือไม่ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีคุณสมบัติไม่เหมือน